โอเคครับผมก็สวัสดีคนดูที่น่ารักกันทุกคนด้วยนะครับผม Lil2play นะวันนี้ก็มาพบกับ EP 2 สายฟรีไป D1 นะครับก็คือแม่งไม่ได้อัดหลายวันเลยนะครับเพราะว่าผมนึกว่าไม่มีคนดูครับพอผมเปิด YouTube มาอ้าวคนดูเยอะเฉยผมก็เลยแบบไอคลิปที่ผมอัดไปอ่ะผมก็ลบไปแล้วโอ้เสียดายจัดผมขอโทษจริงๆนะคนดูนะ เดี๋ยวผมก็จะมาเล่าประวัติการ ไอ้ที่ผ่านมาที่ผมไม่ได้อัดคลิปนะครับนี่อันดับแรกเลยเข้าไปตรงกิจกรรมเนี่ย แม่งคนดูคิดดูนะ ผมจะเข้าไปให้ดูเลย เนี่ย ภารกิจลิงก์เนี่ยโอ้โหคนดูผมสุ่มไปประมาณ จาก250เหลือ191อะประมาณ55 59รอบอะโอ้โหมาตัวเดียวคนดูเนี่ยทีมแล้วก็ มาได้ไกลเท่านี้แล้วนะคนดูนะผมก็จะมาเล่า เลยว่าตัวไหนได้มายังไงไอ้ตัวนี้ก็คือเล่นกิจกรรมนะครับเป็นร่างทรงเอโต้นะครับผมนะตัวนี้ผมบอกเลยโคตรตึงสำหรับสายฟรีนะผมเล่นนี่แบบเข้ามือจัดอะดูดิเดี๋ยวดูประวัติไว้ เล่น49เกมนะครับยิงไป36แอสซิสต์15นะครับโอ้โหโคตรตึงนะคนดูนะวิ่งก็เร็วจัด ในเกมนี้หาช่องดีจัดเลยนะแต่เสียดายนะคนดูผมไม่มีแบบ จ่ายบอลจังหวะเดียวอะโอ้เล่นแผนหน้าคู่นี้ถ้าไม่มีจ่ายบอลจังหวะเดียวนี่คือ หงอยอะ ส่วนไอเชฟเชนโกนะครับผมก็ก่อนจบ EP 1นะครับผมมีทองอยู่ประมาณ400เกือบ500นะแล้วก็ช่วงที่ผมไม่ได้อัดคลิปนะก็เล่นเพิ่มได้ประมาณ300-400ทองนะผมก็ไปสุ่ม ออกครั้งที่2นะครับนะ ตอนแรกผมว่าอยากลองสุ่มเล่นๆนะครับก็สุ่ม2ครั้งมันก็มาเลยตัวนี้ก็ นั่นแหละครับก็เลยได้มาเข้าทีมผมอีก1ตัวแล้วแล้วก็ผมใส่บูทมันได้ความว่องไวนะครับมันก็เลยวิ่งเร็วกว่าปกตินะครับนี่ความเร็ว96นะครับการเล่นความเร็ว97นะครับแต่มันไม่ค่อยคมครับ ส่วนฮาซานะครับก็นั่นแหละครับยิงจุดโทษนะก็คือได้มาละปีกมากผลงาน ตัวนี้ก็ยังไม่ได้ใส่บูทอะไรเลยครับคนดูนะไม่มีละ ส่วนตัวนี้ก็ไม่รู้จักชื่อนะครับได้จาก Player of the Week นะก็ตัวใหญ่ครับตัวเนี้ยเล่นเข้ามือจัดเลย เนี่ยโอ้โหแล้วอึดด้วย นี่จ่ายบอลแบบ skill จ่ายบอลอะไรดีหมดอะสำหรับ CAM อะเอ้ย CMD ไม่ใช่ CAM แล้วก็ตัวนี้นะที่ผมไปเปิดเพิ่มนะครับนี่มีตัวนี้นะครับเป็นอามาดัวโอนาน่านะครับเอาไม่ใช่ครับ ชื่ออะไรไม่รู้ชื่อโอนาน่าก็พอนี่ตัวนี้ เสมอแดนกลางครับมีแต่คนบอกว่าร่างทรงวิเอล่านะผมไปจัดมาเล่นดีจริงคนดูแล้วแบบสูงใหญ่อะ195เซนอะ เนี่ยแต่ว่าการจ่ายบอลมันก็ ถูๆไถๆเนาะคนดูเนาะก็ จะว่าสายฟรีก็มันไม่ใช่สายฟรีนะผมเปิด100ทองนะผมเปิดไปประมาณ300นี่แหละพอผมเปิดเชฟเชนโก้ได้ผมก็ไปเปิดแพ็คเนี่ยที่มันมี เนี่ยแล้วก็ผมได้ตัวนี้มาด้วย นี่ตัวนี้ก็คืออยากได้พอดีนะคนดูผมแบบแบบแพ็คนี้แม่งมีตัวใช้งานหลายตัวนะผมก็เลยไปเปิดแม่งเลยนะไอ้ก็ได้ตัวนี้มา โล เรนโซหรือเปล่านะชื่อมันอยู่อิตาลีนะครับ เนี่ยมันก็เป็นฟูลแบ็กตัวรับก็คือผมต้องการฟูลแบ็กตัวรับนะแต่มันก็ เปิดบอลไม่ค่อยเท่าไหร่นะมันเป็นเกมรับอะนะคนดูผมก็ซื้อมาเกมรับอะเนี่ยโอ้โหพลังงาน97ก็นี่จ่ายบอลทะลุช่องมีสปิริตนักสู้โอ้ ก็คือ ไอเกมรับอะตึงอะผมก็จัดมานะตัวนี้แล้วก็ได้ตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะครับเป็นดานิโอโมผมเปิดไปมา400ทองนี่แหละ แล้วก็ได้ดานิโอโมมานะครับอันนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับสำหรับผมนะเล่นไม่ค่อยเข้ามือเลยครับมันหมดเร็วด้วยครับดูดิ81เองอะ แล้วก็อีกหนึ่งตัวก็คือ นี่ครับ โมดิตครับโมดิตนี้โอ้ ผมเล่นไม่เข้ามือเลยว่ะมันหนืดๆช้าๆคนดู ในเกมมันผมว่ามันไม่ค่อยเท่าไหร่ว่ะในเกมอ่ะคนดูนะ เนี่ยตัวที่ผมเล่นเข้ามือก็มีประมาณนี้นะครับเนี่ยผมจัดทีมให้แบบนี้เลยกองหลังผมนี่อย่างติ๋มอันนี้ครับไม่ได้เปิดเพิ่มนะครับคนดูเนี่ยมีแต่ตัวเต็มๆนะ นี่ครับไม่ได้เติมไม่ได้อะไรนะครับ มีแต่ตัวเต็มๆนะเนี่ยดูในคลังได้เลย นี่ผมก็จะแบบ นี่ครับ ทีมแล้วก็มาประมาณนี้ผมก็ได้ประธานเป้มาแล้วนะแต่ ผมลองเล่นดูละประธานเป้มันไม่เข้ามือเท่าไอ้ร่างทรงเอโต้อะคนดูส่วนตัวเนี้ย ชื่ออะไรนะเบอร์ปาท็อปโอ้โหคนดูผมบอกเลยตอนผมเปิดได้นี่ผมเซ็งนะตัวเนี้ยผมนึกว่ามันไม่เก่งนะพอผมเล่นจริงแม่งมันเก่งชิบหายเลยครับคนดูมันหาช่องอย่างดีแต่ข้อเสียมันก็คือมันช้านี่แหละคนดูนะจะว่ามันช้าขนาดนั้นไหมมันก็ไม่ได้ช้าขนาดนั้นแล้วตัวมันใหญ่ด้วยไง เนี่ย189โอ้โหวิ่งแบบทะลุกองหลังอ่ะคนดูแล้วผมก็จะไปอัปเดตแรงของผมนะครับสำหรับสายฟรี EP 2นะครับนะก็ EP นี้ก็ไม่ได้มาเล่นหรือมาเปิดการ์ดหรือมาสะสมอะไรให้ดูนะครับนะก็มาอัปเดตให้ดูครับว่า ID เราไปถึงไหนแล้วนะครับดูดิโอ้ย D2 แล้วอ่ะพอดีแบบ เล่นชนะบ่อยเกินอ่ะคนดูดูดิโอ้ ซีรีส์เราสายฟรีไป D1 โอ้ตอนนี้เรา D2 แล้วอ่ะมันจะจบ EP เร็วเกินหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวผมก็ถึงมันจะขึ้น D1 แล้วผมก็จะพยายามลงคลิปต่อเรื่อยๆนะครับสำหรับสายฟรีนะตอนนี้ที่เราขาด หลักๆก็คือโค้ชครับดูดิโอ้โหแม่งโค้ชผมโคตรเต็มอ่ะคนดูดูดิโอ้โห อยากได้แบบโค้ช โต้กลับด้วยบอลยาวนะดูดิโอ้โหโค้ชก็แบบผมลองซื้อ quick counter มาเล่นก็ไม่เข้ามือนะครับมันต้องเป็น ลองบอลเคาน์เตอร์เท่านั้นนะเนี่ยแล้วก็ทีมผมก็จัดประมาณนี้เลยนะครับ เมสซี่นี่ผมแบบ เล่นไม่เข้ามือเลยนะคนดูนะ ผมบอกตรงๆเล่นยังไงก็เล่นไม่เข้ามือเมสซี่อ่ะ <laughs> จะว่ามันเก่งไหมมันก็เก่งนะมันแล้วแต่คนอ่ะคนดูถ้าใครเล่นเข้ามือมันก็เก่งอ่ะแต่ผมเล่นไม่เข้ามือไงดูดิมันแบบ เอาง่ายๆก็คือกลางรับผมมันมีตัวเดียวไงมันต้องแบบ ตัวหาช่องแล้วก็ตัวแบบ box to box 1ตัวนะแล้วก็เสมอแดนกลาง1ตัวนั่นแหละก็มันก็เล่นง่ายนิดนึงนะแต่ตอนนี้ผมขาดโค้ชผมบอกเลยอยากมีโค้ชนะ ถ้าได้โค้ชมานี่แบบไอดีผมนี่แบบเล่นชิลเลยเพราะว่า ตอนนี้มันยังไม่มีโค้ชมันได้ boost น้อยนะครับมันแค่95นะเอ้ย85นะถ้ามันได้89นี่มันจะตึงจัดเลย ตัวละครเราก็จะเพิ่ม boost มาประมาณ1นะครับจากร่างทรงไอโต้แล้ว100ก็จะเป็น101อะไรอย่างนี้นะครับ โอ้ทีมเราก็ มาได้เท่านี้นะครับสำหรับ EP 2นะครับเดี๋ยว EP 3ผมจะไปสุ่มหรือว่าจะไปเล่นอะไรนะครับเราดูได้เลย แล้วก็ตอนเนี้ยผมบอกกล้าบอกตรงๆนะว่ากองหลังผมอะโคตรติ่มอะ แบบโดนแทงเป็นห่ายอะคนดูแบง ฟันเดอร์เบกกับฟันไดอะโอ คู่หูฟานฟานอ่ะเนี่ยไอ้สองตัวเนี่ยโอ้วันเดอร์เบกนะ นิโคสลอตเตอร์เบกเออไม่ใช่ฟานดินิโคสลอตเตอร์เบกนะอันนี้ก็ฟันได้ มันหนืดเกินอ่ะคนดูแต่มันก็เล่นได้นะ แต่ว่ามันเล่นมันหลุดบ่อยอะนะคนดูนะ ก็ต้องคุมกองหลังให้ดีเวลาผมเล่นผมไม่ค่อยดักบอลไงเออนะ ก็สำหรับ EP นี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่อันดับที่ 700,000นะครับกับเรตติ้ง 1,516 นะครับ แล้วก็ใกล้จะขึ้นแล้วล่ะ แล้วก็ช่วงนี้เกมมันก็ใจดีนะครับ มันก็แจกทองนะคนดูนะสำหรับเท่าไหร่นะ 900 ล้าน 50 ดาวน์โหลดใน แค่ล็อกอินนะครับ อันนี้ก็ครบ 15 วันเราก็จะได้100 เหรียญ อันนี้ก็อีกกี่วัน อันนี้ 21 วันนะครับ ได้ประมาณ 210 ทองนะครับนี่ อันนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อ นี่คือผมเปิดไปแล้วครับ ได้ 100 ทองครับแม่ง โอ้โห ผมไปดูในกลุ่มนี้ได้ 1,000 1,000อ่ะ โอ้300ยังดีนะ มันจะเปิดอีกทีก็อาทิตย์หน้านู่นแหละครับนะ โอ้โห วันพฤหัสหน้าครับ แล้วก็มันจะได้อีกหนึ่งตัวนะครับ นี่ เดี๋ยวเรารอชมกันเลยว่าเราจะได้เท่าไหร่นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมนะสำหรับ EP นี้นะ นี่ก็เป็นดิวิชั่นนะ เดี๋ยวแค่ดิวิชั่นหนึ่งอันนี้ตัวอีเวนต์อะไรเนี่ย อ๋อ อันนี้ก็คืออีเวนต์นะ ก็อีเวนต์เก็บทองอะไรผมเล่นหมดนะ ส่วนมากผมจะเล่นแต่ rank กับอีเวนต์ทองอะอย่างอื่นผมไม่ได้เล่นนะ ถ้าได้ทองก็คือจบ ตอนแรกผมนึกว่ามันจะ มีโค้ดใหม่เข้ามานะครับ มันไม่มีว่ะ เซ็งจัดเลยว่ะคุณดู เนี่ยมันไม่มีโค้ดนะ มันมีแต่นักเตะแมนยูเนี่ย โอ้ ดูดิ ถ้าจะซื้อไอ้นี้ก็ 1,500อ่ะ โคตรแพงอ่ะ แล้วแบบมันไม่ได้โต้กับบอลยาวเป็น ตำแหน่งหลักมันไง ตำแหน่งหลักมันก็คือเน้นครองบอลนะครับสำหรับ อาเกต้านะอาเตต้าหรือเปล่าไม่รู้จักชื่อแล้วก็มีเป๊ปนะ เป๊ปนี่น่าจะต่อบอลนะนี่คนดูแพ็คนี้น่าสนใจจัด ผมกดไปเจอใน rank นะ แม่งนักเตะอินโดคนนี้แม่งมีบิดเคอร์เลอร์ว่ะแม่งมันมีของไว้เนี่ย อาเตป ลิเซลเหรอชื่อมันอะลิซาวลิเซลหรือเปล่า อินโดโอ้โหตัวเนี้ย แม่งผมเจอใน rank อะโอ้โห ปั่นอย่างเดียวอะ ผมมาดู skill มันเอา มีบิดเคอร์เลอร์เฉย เดี๋ยวถ้าผมมีทองเหลือนะ ผมจะมาจัดเลยสำหรับไอ้ตัวนี้นะ แต่ก่อนที่จะจัดตัวนี้นะครับ ผมขอไปจัดโค้ดก่อนนะครับสำหรับโค้ด long ball counter นะครับ รอมันมานะครับ เดี๋ยวเราจะจัดเลยนะครับ ตอนนี้มันไม่มาครับผมนะ ตอนนี้ก็ EP นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับ EP นี้นะครับก็มาอัปเดตทีมให้ดูนะครับ ตอนนี้ทีมเราหน้ารถถังหลังรถไถนะครับ ไม่ใช่ แค่คำคมนะครับ มันเป็นทีมผมเองนะครับผมนะ ถ้าผมได้กองหลังมาอีก 2 ตัว แล้วก็ทีมผมนี่โคตรตึงเลยนะครับผมนะ ตอนนี้มันยังไม่มีนะครับ ก็ EP นี้ลากันไปเท่านี้นะครับผม บ๊ายบายครับ